เรื่องค่ะ
แป๊บนึงนะโอ้ย
เอาเรื่องนะถ้างั้นอ่ะ อ่ะพี่อยาก
จ้ะอุ้ย
การทำงานเป็นไอคอนด้านความงามสำหรับผู้ชายมันยากไหมพี่
ก็ยากไหมพี่ว่าไม่ว่าเราจะเป็นไอคอนด้านไหนพี่ว่ามันมีความยากความง่ายต่างกันหมด แต่ว่าในด้านความงามเนี่ยคือตัวพี่เองพี่สนใจด้านนี้อยู่แล้วพี่รู้สึกว่าการดูแลตัวเอง การดูแลไม่ว่าจะเป็น skin ไม่ว่าจะเป็นตาหรือว่าทุกๆอย่างในร่างกายตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่าการที่เราดูแลตัวเองหมายความว่าเราเลือกที่จะให้ทุกๆอย่าง หรือว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเราเองมีความมั่นใจมากขึ้น มีความสุขกับตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ยากในการ present ไหมครับว่าเพราะเราเป็นผู้ชายไงเราต้อง present เรื่องความงามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความงามมันมีหลายรูปแบบนะครับหมายความว่าความงามทุกๆอย่างเรามองว่าใครจะสวย เรามองว่าใครจะหล่อเราอาจจะใช้คำว่าดูดีหรือคำว่ามั่นใจก็ได้พี่มองว่าทุกๆอย่างมันเกิดจาก คือเรามันไม่ยากหรอกครับในการ present อะไรต่างๆ คือมันต้องเกิดจากภายในของเราก่อน เรามั่นใจที่เราจะ dress up แบบนี้ เรามั่นใจที่เราจะใช้ product ตัวนี้ เรามั่นใจที่เราจะแต่งหน้าแบบนี้พี่ว่ามันเกิดจากตรงนี้มากกว่าครับผมถ้าเรามีความมั่นใจเรามีความสุข happy กับการเป็นตัวเอง แล้วเราจะ present อะไรหลายอย่างได้อีกมากเลยครับ
เป็นไอคอนคนแรกระดับเอเชียเลยนะที่เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับผม
เรา เออ
ดีใจเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันก่อนหน้าที่จะรับตัวเราเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือครั้งแรกของเอเชียเหมือนกันกับการได้ Product Mascara ที่เป็นผู้ชายครั้งแรกก็ดีใจเหมือนกันครับผมก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ร่วมงานกับทาง Maybelline
ที่มีโอกาสได้ดูคอมเมนต์จากแฟนๆหรือว่าอะไรบ้างไหมฮะว่าเป็นยังไงบ้างกับการกระแสตอบรับสำหรับว่าการทำงาน
ครับผม ก็ได้มีโอกาสพี่ๆก็ส่งแบบทาง TikTok มาให้ดูว่าที่จริงมีคนดู 41 ล้านวิวเลยนะ มีคอมเมนต์แบบว่าหลายๆเพจเลยที่มาลงเกี่ยวกับproduct ตัวนี้เกี่ยวกับตัวพี่เองในฐานะพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Maybelline ครับผมก็ได้อ่านบ้างครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนให้การ support พี่มากขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่าคือ ก็เป็นอีก step หนึ่งของพี่เหมือนกัน มันคืออีกก้าวหนึ่งของพี่เลยที่เราสามารถ present สินค้าอะไรก็ได้แล้ว แล้วเราสามารถ present ความเป็นตัวเองความมั่นใจออกมาผ่านสินค้าได้ครับผม
เจอคอมเมนต์แปลกๆบ้างไหมคอมเมนต์ที่แบบติงๆหรือว่ามาอะไรเงี้ยที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเคยเห็นบ้าง
คือที่จริงก็มีหลาย ๆ อย่างครับผมก็ทุกคนก็เหมือนที่พี่เคยพูดไปว่าต่างคนต่างความคิดอยู่แล้ว ทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นของตัวเอง ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะโพสต์หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าการที่เขา อาจจะมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีหรือดีบ้างคอมเมนต์ที่ไม่ดีเนี่ยเราเองเราอ่านมันก่อน เรามองว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงหรือเปล่ามันเป็นเรื่องจริงไหมเราทำสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ทำตัวพี่เองส่วนตัวนะครับ ก็จะไม่ได้เก็บไปคิดอะไร แต่ถ้าสมมติเราทำจริง ๆ มันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเราที่ตัวเราเองเราทำยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บ คอมเมนต์เหล่านั้นนะมาพัฒนาตัวเองมาปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันครับ
ส่วนแค่ถามอย่างที่บ้านว่าไงบ้างคุณพ่อคุณแม่เออ
ที่บ้านเหรอครับคุณพ่อคุณแม่ happy เวอร์
เป็นไงคุณแม่ว่าไงสวยกว่าแม่แล้ว
คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจครับผมแล้วเขาตื่นเต้นทุกๆครั้งกับการที่พีได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็น product อะไรก็ตามอย่างตัวนี้เขาก็ตื่นเต้นเขาก็ไปบอกเขาครั้งแรกเขาก็หรอบอกเดี๋ยวนี้เขาขนาดนี้แล้วแบบเป็น feel แบบว่าเหมือนแบบเขาก็ดีใจตื่นเต้นมากๆที่แบบ หลายๆอย่างมันได้เปลี่ยนไปแล้วก็ตัวเราตัวเขาเองเขารู้สึกเขาดีใจและเขาก็ภูมิใจในตัวพีที่เป็นพีครับ
งั้นมาถึงผลงานของพีกันบ้างเพลงเพิ่งปล่อยไปห่วง
ได้ครับ อะไรเพลงห่วง
ห่วงเป็นไงเพลงนี้ครับใครเป็นคนเลือกครับพี่จ๋า
ก็ ทางทีมเป็นคนช่วยเลือกด้วยแล้วก็ตัวพีเองช่วยเลือกด้วยครับผมก็ก่อนหน้านี้ตัวพีเองได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เอิร์ธภัทรวีนะครับผมที่เขามาแต่งเพลง I Do It ให้ครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเราเองเราชอบผลงานเพลงเขาอยู่แล้วเราเลยแอบขโมยเพลงเขามาลอง cover เบาๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเพลงห่วงมันก็มี mood and tone ที่มันดูน่ารักดีเพราะว่าตัว live session ของพีพีทำ4เพลงใช่ไหมครับ4เพลง4อารมณ์ก็อยากจะให้ความแตกต่างของแต่ละอันเนี่ยมันชัดเจนครับผมก็เลยเลือกเพลงห่วงอย่างเพลงแรกก็เป็นนอกสายตาก็อาจจะมีความแบบว่าดราม่านิดนึงมีความเศร้าๆนิดนึงต่อมาก็เป็นห่วงก็จะมีความน่ารักขี้เล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เพลงนี้จะต้องการจะสื่อถึงใครไหมฮะ
ห่วงละ
ห่วงนะห่วงได้ไหม
ไม่รู้คุณอ๋อคุณพ่อคุณแม่ห่วงพี่ตลอด ครับผมก็
อ่า
อะไรครับ
คนใกล้ชิดเราล่ะบิวกิ้นนะเออห่วงห่วงห่วงไหม
คนใกล้ชิด อยู่แล้วเราใกล้ชิดใครเราก็อยากจะดูแลเขาเราก็อยากจะให้เขาได้แต่สิ่งดีๆครับเนี่ยทุกคนที่พี่อยู่ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เมื่อวานบิวกิ้นเขามีคอมเมนต์มาว่าเพลงนี้เหมาะกับพีมากมันเหมือนเป็นตัวตนของพี ส่วนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
จริงๆแล้วมันคือเป็นอย่างนั้นไหม
บิวกินก็ห่วงหนูเหรอ
เออเขาก็ห่วงเลย
เขาพูดเหรอเขาพูดว่าอุ้ยเขาพูดเหรอ เวอร์มาก
เขาบอกว่าไม่เข้าใจกัน
ก็เพลงนี้ก็อาจจะเป็นเพลงแบบแนวน่ารักมั้งครับอาจจะเป็นอีก part หนึ่งของเราเหมือนกันที่เราเองก็ เรามีหลายมุมมองหลาย mood หลายอะไรหลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งในอารมณ์หนึ่งของพี่แบบเป็น feel น่ารักน่ารักออกมามั้งครับก็เข้ากับพี่ไหมก็รู้สึกว่าก็เข้านะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงนี้อยู่แล้วด้วยเราชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วยครับ
MV เป็นไงฮะใครเป็นคนกำกับดูแลออกมาสวยน่ารักมาก
ก็ที่จริง MV ได้พี่ตั้งครับผมพี่ตั้งที่เป็นตากล้องที่ถ่ายแปลรักอยู่แล้วครับแล้วก็เขามาทำหน้าที่กำกับด้วยกับพี่หลินที่ก็ถ่ายแปลรักมาเหมือนกันครับผมก็จะเป็นทีมเดิมๆที่เป็นทีมแปลรักฉันเนี่ยนะครับแต่อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วก็ได้พี่เบลมาช่วยมาดูด้วยก็เราก็คิดคอนเซปต์ขายไอเดียกันว่าเราจะทำยังไง mood and tone ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าให้คอนเซ็ปต์นี้ก็พีมีส่วนร่วมนี้เยอะพอสมควรกับที่ MV
ก็ที่จริงมีส่วนร่วมครับก็มีส่วนร่วมบ้างครับผมเราก็คุยกันว่าเขาก็ขาย reference เรามาก่อนว่าแล้วเขาจะทำประมาณนี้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 นะเราโอเคหรือเราไม่โอเคอะไรเราอยากปรับแก้อะไรอะไรเงี้ยตัวพี่เองพี่ก็ได้คอมเมนต์หลายๆอย่างไปอย่างเช่นพี่อาจจะไม่ชอบชุดนี้คิดว่ามุมนี้อาจจะไม่เหมาะนะลองเปลี่ยนเป็นอีกมุมไหมลองปรับแสงให้มันดูแบบว่าพี่อยากได้โทนที่มันดูแบบ dark ขึ้นให้มันดูแบบมืดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็คุยกันหลายๆอย่างเลยครับผมในโปรเจกต์ Live Session ครั้งนี้ครับ
จริงๆพออันที่หนึ่งก็ออกมาก็ประสบความสำเร็จอันนี้ก็โอเคกระแสก็ดีพอสมควรเพลงต่อไปเป็นยังไงครับพี่มันจะยากโจทย์จะยากขึ้นไหมสำหรับเรา
เพลงต่อไปก็ อยากให้ทุกคนรอดูพี่ว่ายากนะครับผมเพลงต่อไปเป็นอะไรที่แบบพี่ไม่เคยทำเลยเหมือนกันเป็นอะไรที่ใหม่มากด้วยครับผมก็
อืม
หินแล้วกันว่าแบบเป็นเพลงสากลเพราะตัวเราเองตัวพี่เองยังไม่เคยร้องเพลงสากลทั้งเพลงเลย
อืม
ก็นี่ครั้งแรกของพี่เหมือนกันครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าเป็นเพลงอะไรแนวไหนมา
อืม
mood and tone อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือพี่ทำแต่งานเลยนะช่วงนี้มีแต่งาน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 
รัว
เออ
มีเวลาพักผ่อนไหมครับ
ๆก็พยายามแบ่งเวลาพักผ่อนครับผมช่วงนี้ก็ ไปกับเพื่อนน้อยลงนิดหน่อยเพราะว่าแม่ เราก็เลิกงานปุ๊บเราก็รู้ว่าอีกวันหนึ่งเราจะต้องมีอีกหลายงานหรืออีกวันหนึ่งเราอาจจะต้องตื่นเช้าอะไรเงี้ยครับผมก็ช่วงนี้ก็พยายามทำงานให้เสร็จ ปุ๊บแล้วเราก็รีบไปกินข้าวหรือเคลียร์ตัวเองอะไรสักอย่างแล้วก็รีบกลับบ้านไปนอนหาเวลาพักผ่อนอยู่เหมือนกันครับ
เหมือนว่าชีวิตมันขาดช่วงชีวิตวัยรุ่นไปไหมครับสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่จริงเรียนจบแล้วด้วยก็อาจจะไม่วัยรุ่นแล้วนะพี
ก็วัยรุ่นอ่ยู่ก็วัยรุ่นกับพี่ <laughs> เออเรารู้สึกว่ามันขาดไปไหมครับพี่เพราะว่าช่วงนี้มันแบบเราก็เข้าเรียนจบแล้วเราก็อยากทำอะไรให้เพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขาดไหมพี่ว่าไม่สำหรับพี่นะครับในความรู้สึกพี่รู้สึกว่าก็ไม่ได้ขาดอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่ทำตรงนี้ด้วยเราทำงานตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรามันคือความรับผิดชอบของตัวพี่เองก็เวลา hang out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยยังไงเพื่อนๆเราคือเพื่อนพี่บอกกันเลยว่าเพื่อนพี่น่ารักจริงๆแล้วก็เขาแบบว่าคือพอมีเวลาปุ๊บเขาพร้อมที่จะไปกับเราแล้วเรารู้สึกว่าการมีเขา support อยู่ข้างหลังตลอดเราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยทุกวันเราอาจจะไม่ได้โทรคุยกันทุกวันแต่เรารู้ว่าโอเควันไหนที่เราอยากจะไปกับเขาวันไหนที่เรามีปัญหาเขาพร้อมช่วยเหลือและเขาพร้อม support เราตลอดครับ
อืมแล้วช่วงนี้แบบว่าเดือนหน้าก็คือเราต้องทุ่มเทกับการซ้อมคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราแบ่งเวลางานอะไรยังไงหรือว่าแฟนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าแล้วในเดือนนี้
ครับ ก็ เดือนนี้ก็เต็มที่ครับผมพี่ว่าแฟนๆก็อาจจะได้เห็นในเดือนนี้อีกหลายๆวันเลยครับแล้วก็สำหรับเดือนหน้าก็ลงตารางซ้อมค่อนข้างแน่นครับแล้วก็พยายาม manage ว่างานไหนคือใส่เข้าไปในวันซ้อมได้ใส่เข้าไปในวันซ้อมไม่ได้ถ้าใส่ได้เราจะใส่แบ่งเวลายังไงเพื่อ balance หลายๆอย่างให้มันพอดีอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามจะไม่รับงานให้ซ้อนกับให้ชนกับการซ้อมครับผมเราจะได้โฟกัสการซ้อมตรงนี้ให้เต็มที่ครับ
แต่บิวกิ้นคนเดียวไปเที่ยว2 อาทิตย์เลยนะ
หนีอีกแล้ว หนีอีกแล้ว
เราอยากเที่ยวไหมกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากไปพักผ่อนยาวๆแบบเขาบ้างไหมพี่
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากครับผมที่จริงเขาชวนแล้วสำหรับทริปนี้ที่เขาไปกับที่บ้านใช่ไหมครับเขาก็ชวนตัวเขาก็ชวนพี่แล้วว่าไปด้วยกันไหมแต่ว่าตัวพีเองพีลงตาราง
เอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้วก็ <laughs> ลงตารางไว้ก่อนหน้านั้นเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เขาเพิ่งมาชวนแบบช่วงแบบประมาณ เดือนครึ่งที่แล้ว2 เดือนที่แล้วมา2 เดือนที่แล้วอย่างเงี้ยครับผมก็เลย เหมือนงานมันลงไว้แล้วก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปครับ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างก็คงอยากจะหาไปพักผ่อนเหมือนกัน2 สัปดาห์หรือว่ามันเยอะไปครับแล้ว3 วันพอ
2-3 เดือนเลยดีกว่า
โอ้ยมันนานไปมันนานไป
ก็ถ้ามีเวลาก็อยากจะไปพักผ่อนครับ 4-5 วันก็โอเคแล้วครับเดี๋ยว
มีเตรียมลงคิวไว้เลยไหมคะแบบว่าแบบอัดเสร็จแล้วเดี๋ยวได้เออหาแก็บว่างนะ
เออแบบหาเก็บว่างเลย
ก็มีลงไว้อยู่คร่าวๆด้วยครับผมช่วงปลายปีก็มีลงว่าจะไปเที่ยวไหนจะยังไงก็มีแผนไว้บ้างครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ fix ก็รอดูว่าตรงนั้นเรามีอะไรเข้ามาด้วยมันโอเค weight กันแล้วเรารู้สึกว่าเราไปเที่ยวดีกว่า หรือเราอยู่ทำงานนี้หรืองานนี้มันน่าสนใจอะไรยังไง อันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีครับผมก็แล้วแต่โอกาสที่เข้ามาด้วยครับ
ต่างประเทศไหมครับหรือว่าขอเที่ยวที่ไทยก่อนละกันเพราะว่าอาจจะใช้เวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวไหนก็ได้พี่อยากไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ขอให้ได้เที่ยว
<laughs> อย่างบิวกิ้นก็ไปเที่ยวมาอเมริกาเขาบอกเราไหมว่าเขาจะ plan ไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้างเขาเล่าเราไหม
เขา plan ว่าเขาจะไป LA ป่ะอุ๊ย
หลุดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ก็ เขายังไม่ได้พูดใช่ไหม
เขายังไม่รู้เลย
นั่นแหละเขาไปเที่ยวแล้วกันนะ
เขาไปเที่ยวด้วยกัน นั่นแสดงเขาแอบเล่าให้ฟังว่าจะไปเที่ยวไหนมีโปรแกรมยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่จริงก็มีได้ยินคร่าวๆนะครับว่าเขาจะไปอะไรบ้างที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ไม่รู้ไม่บอกแล้ว
ขอของฝากไหม
<laughs> หลุดแล้วอ่ะ
ขอของฝากไหมขอของฝากไหม
ของฝากนะครับก็ แนะนำให้เขาซื้อกระเป๋าเดินทางใหม่อีกใบหนึ่งแล้วก็ขนมา
อ๋อ
อันนี้คือของที่เราอยากได้หรือยังไงกระเป๋าเดินทาง
พูดเล่นพูดเล่นครับผมหมายความว่าแบบก็ซื้ออะไรมาฝากก็ได้ฝากไม่ฝากก็ได้ครับผมยังไงก็ ไปเที่ยวก็ขอให้เขาสนุกแล้วกันครับเดี๋ยวมีโอกาสก็ถ้ามีโอกาสที่เวลาตรงคิวของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสเราไปเที่ยวด้วยกัน
อาจจะไปเที่ยวด้วยกัน
ได้ครับ
โอเคนะขอบคุณครับพี่พีลูก
ขอบคุณค่ะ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 
ในเซิร์ชใน
ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยว insert เดี๋ยวยกอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงเดี๋ยวยกโต๊ะ
อ่าได้ครับ